ถัดไปเป็นเครื่องวัดความเร็วลมนะครับความเร็วลมความเร็วก๊าซนะครับ ในแอร์ก็ต้องวัดนะครับเพราะว่าเราต้องรู้อัตราการไหลใช่ไหมอัตราการไหลของลมที่วิ่งผ่านคอยเย็นในห้องเราอย่างเงี้ยนะครับ ใน ในปล่องไอเสียนะเราก็ต้องวัดเหมือนกันว่าอัตราการไหลของไอเสียเป็นเท่าไหร่ ใน เตา เผาหรือว่าหม้อไอน้ำเราก็ ถ้าเราอยากรู้ปริมาณอากาศป้อนนะครับอัตราการการไหลของอากาศป้อนเราก็ต้องวัดความเร็ว แล้วก็ไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดของท่อลมใช่ไหมครับ ทีนี้หลักการของมันมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ไอ้ตรงนี้ก็อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วมั้งเนาะที่ว่าถ้าเราอยากรู้อัตราการไหลใช่ไหม อัตราการไหลเชิงปริมาตรใช่ไหมครับ เนาะเราก็ต้องรู้ความเร็วใช่ไหมนะครับ แล้วก็ต้องรู้พื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับ เนาะมันก็จะจะประเมินได้ว่าอัตราการไหลเป็นเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็วัดด้วยไอ้เครื่องมือวัดในในกลุ่มที่เราจะพูดต่อไปนี่แหละนะครับ แล้วถ้าเราอยากรู้อัตราการไหลเชิงมวลอะไรต่อไปเนี่ยเราค่อยเอาตัวนี้ครับไปเจอกับความหนาแน่นเนาะ ตัวโรตัวความหนาแน่นนะครับแล้วก็ค่อยแปลงเป็น กิโลกรัมต่อวินาทีต่อไปนะครับ ถ้าเป็นท่อลมขนาดเล็กนะครับก็อาจจะวัดตรงกลางที่เดียวนะครับแต่ถ้าเป็นท่อลมขนาดใหญ่ก็อาจจะต้องวัดหลายจุดแล้วเฉลี่ยกันนะครับ เช่นถ้าเป็นท่อลมสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะเราอาจจะตีเป็นตารางย่อยๆแบบสามคูณสาม สี่คูณสี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็วัด เนาะแล้วก็เฉลี่ยกันอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น cooling tower นะครับรู้จัก cooling tower ไหมหอผึ่งเย็น มองจากข้างบนลงมานะครับ อ่ามันก็จะมีใบพัดมีใบพัดใช่ไหมเขาจะมีหลักการอยู่นะว่าให้แบ่ง ให้แบ่งในแนวรัศมีครับ แล้วก็แบ่งช่องเป็นแบบไหนแล้วก็วัดเฉลี่ยแบบไหนนะครับมันมีอยู่นะมันก็จะให้มองวงกลมเนี่ยแล้วก็แตกเป็นช่องย่อยๆในแนวรัศมีแล้วก็วัดมาเฉลี่ยกันก็มีหลักการเฉลี่ยอะไรของมันอยู่ นะก็มี standard การวัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ อ่ะก็ให้รู้แบบนี้ อย่างท่อลมท่อที่เป็นหัวจ่ายลมนะเรานึกถึงหัวจ่ายลมที่อยู่บน บนเพดานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเวลามันพ่นลมออกมาเนี่ยเวลามันพ่นลมออกมาเนี่ยมันกระจายมั่วไปหมดเลยถูกไหมมันกระจายออกซ้ายขวากระจายเต็มหมดเลย ถ้าเราเอาเครื่องมือวัดไปวัดที่หน้าหน้ากากลมจ่ายเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยเราจะได้อัตราการไหลที่มันไม่แม่นยำหรอกนะครับ ที่เขาทำกันเป็นมาตรฐานจริงๆคือนี่เขาคุณจะต้องทำอย่างนี้นะครับต้องทำเป็นปลอกครอบท่อลมลงมานะ แล้วก็ให้มันมีระยะทาง ตาม ที่กำหนดอะนะครับเพื่อที่ลมตรงนี้มันจะได้ไหลเป็นแนวแล้วเวลาเราวัดความเร็วก็จะได้แบบแม่นยำเวลาไปประเมินเป็นอัตราการไหลก็จะได้แม่นยำนะครับ อย่าง อืม อย่างถ้าเป็นของเหลวอ่ะเป็นของเหลวเนี่ย เวลาคุณไปเรียนพวก ทำแลบอะไรพวกนี้หรือว่าเรียนในวิชา fluid อะผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยิน หลักการในการ เอ่อ ติดตั้งเครื่องมือวัดหรือเปล่าไม่รู้นะที่ว่าต้องเว้นระยะหน้าห้าหลังสิบอะไรเงี้ยคุณไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยินมาเปล่านะ เช่นเราเดินท่อน้ำมาใช่ไหม ขึ้นมามีการเลี้ยวขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ไปต่ออะไรอย่างนี้นะแล้วเราอยากจะติดมิเตอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้ไปต่อนะครับแล้วก็มันก็จะไปไหนต่อก็ไม่รู้มันนะมันอาจจะมีสามทางแล้วไปไหนต่อก็ไม่รู้นะ เอ่อหลักการของถ้าเป็นของเหลวนะอันนี้เทียบเคียงให้ฟังเฉยๆว่ามีหลักการพวกนี้อยู่นะ คุณต้องเว้นระยะตรงนี้ครับห้าเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วคุณก็ต้องเว้นระยะด้านหลังเนี่ย สิบเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหน้าห้าหลังสิบอย่างเงี้ยเขาก็จะท่องจำกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้การไหลตรงนี้มันไม่ปั่นป่วนนะครับการไหลในช่วงนี้ครับช่วงที่เป็นเครื่องมือวัดอะมันไม่ปั่นป่วนนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือ คุณต้องมีการบังคับลมให้มันวิ่ง เป็นระยะทางประมาณนึงก่อนนะครับ มันถึงจะวัดได้แม่นยำไม่งั้น ลมที่มันพ่นออกมาจากปากตรงนี้มันก็จะแบบ กระจัดกระจายไปทั่วเผลอมีม้วนอะไรด้วยนะครับซึ่งมันก็จะวัดได้ไม่แม่นยำนะครับ อย่าง ตอนที่เราวัดหน้ากากลมจ่ายเราถึงต้องพยายามเอาเครื่องมือวัดไปแปะไว้ตรงหน้ากากแบบให้ชิดที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดห่างออกมาเมื่อไหร่นะ เมื่อนั้นไอ้ผลของการที่ลมมันกระจายไปทั่วแบบนี้มันก็จะเห็นทันทีเลยแค่ ขยับออกมาครึ่งเซนเซนหนึ่งก็ ไม่แม่นแล้วนะครับต้องแบบ ประกบไปเลยไม่งั้นเราก็ต้องทำแบบนี้ไม่งั้นก็ต้องตีปลอกแล้วก็ บังคับลมให้ให้เป็นลำ เนียนๆก่อนแล้วค่อยค่อยมาวัดนะครับ อ่ะ เครื่องมือวัดมีสารพัดนะครับ โอ้โหนี่แบบ เยี่ยมมากเลยนี่ differential นะครับ นี่แบบ accent แบบ ไทยแท้ อันนี้ถ้าหัวอนุรักษ์นิยมก็อาจจะบอกว่ามันจะดัดจริตเลยนะหนาทำไมต้องอ่าน differential นะครับคนไทยมันต้อง differential ก็พอละนะครับเอออย่างนี้มึงก็คิดแบบนั้นนะครับมึงก็ล้าหลังต่อไปนะครับ อ่ามาเป็นกลุ่มนี้นะครับแบบ differential นะครับแบบความดันแตกต่างนะอันนี้จะเป็น เครื่องมือวัดแบบง่ายมากนะครับแล้วก็ใช้กันโดยทั่วไปในโรงงานนะครับ อย่างท่อส่งจ่ายไอน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ในโรงงานก็ใช้แบบนี้แหละอย่างอ่ะมันมันจะเป็นเหมือน คุณเดินท่อลมมา แล้วคุณก็เอาอุปกรณ์ไปขวางเอาไว้อะนะครับแล้วก็วัด วัดว่าความดันแตกต่างที่คร่อมไอ้อุปกรณ์ขวางท่อคุณนะเป็นเท่าไหร่แล้วก็เอาความดันแตกต่างอันนั้นนะ ไปประเมินเป็นความเร็วเป็นอัตราการไหลนะครับแบบที่ง่ายที่สุดเป็นสิ่งนี้ orifice นะครับ orifice หน้าตาเป็นยังไงครับ orifice คือวงแหวน โลหะ ที่เรารู้เส้นผ่าศูนย์กลางนอกในนะครับ แล้วเราก็เอาไปขวางท่อไว้ นะครับ คุณถ้าเกิดคุณเห็น orifice นะ มันคือแบบแผ่นเหล็กที่เป็นวงแหวนเจาะรูเฉยๆเลยอะนะครับ แล้วก็ไปขวางท่อไว้นะครับ แล้วเราก็วัดความดันแตกต่างที่คร่อมไอตัวแผ่นวงแหวนนั้นนะครับ แล้วก็เอาความดันตรงนี้ไปประเมินเป็น เป็นความเร็วนะครับ ก็ประเมินด้วยหลักไอ้นั่นแหละไอ้สมการเบอร์นูลี่อะไรแบบที่เราเรียนกันมานั่นแหละนะครับ ไอ้วงแหวนโลหะนั้นนะตอนที่ผมอยู่โรงงานผมยังงงเลยว่าไอ้แผ่นโลหะแค่นี้ แท่งแผ่นเป็นแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ยทำไมเป็นหมื่นมันก็มันก็แลกมาจากการ ที่มันต้องมีการ calibrate มีการ คำนวณคำนวณอะไรมาเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับ ว่ามันต้องขนาดเท่านี้มันถึงจะวัดได้อะไรแบบนี้นะ อีกแบบหนึ่งก็เป็น nozzle ก็หลักการคล้ายๆกัน แต่ nozzle มันไม่ใช่วงแหวนใช่ไหมมันก็เป็นแบบ เหมือนรีดรีดให้ ให้ความเร็วสูงขึ้นความดันลดลงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วัดว่าความดันแตกต่างเป็นเท่าไหร่ก็ไปเปลี่ยนเป็นความเร็วนะครับ เวนจูรี่ก็ทำนองเดียวกันก็มาขวางเพื่อให้มันเกิด เกิดความดันแตกต่างในในเส้นทางการไหลนะครับ แล้วก็เอาไปประเมินเป็นความเร็วนะครับ เนาะก็ใช้เบอร์นูลี่นี่แหละนะครับ เดี๋ยวนะขอดูโน้ตก่อนผมมีโน้ตอะไรเพิ่มเติมเปล่า ไม่มีนะครับ ถัดไปเป็นแบบนี้ครับ เครื่องวัดอัตราการไหลแบบที่เป็น positive displacement นะครับ คำว่า positive displacement เนี่ย เหมือนเราเคยคุยกันไปแล้วเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วคุยกันในเรื่องไหน เทอมนี้มันสอนหลายวิชาจัดอันนี้ผมพูดหลายครั้งไง positive displacement เนี่ย อืม positive displacement ที่เราจะทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะ ก็คือลูกสูบ นึกนึกภาพว่ามันมี มีกระบอกสูบแบบนี้เนาะแล้วข้างในก็มีลูกสูบนะ นะครับ แล้วก็ เนี่ยสมมุติเรามีอากาศอยู่ในนี้นะ แล้วเราก็ดันมันนะครับ ดันมันอะให้ออกไปทางวาล์วอาจจะเป็นวาล์วไอดีไอวาล์วไอเสียอะไรเงี้ยนะ ดันเพื่อให้อากาศมันออกไปเป็น ออกไปเป็น เป็นเป็นระเบียบอะ จะบอกว่าไงนะ displacement คือ คืออากาศในนี้จะไม่มีการตีกันอะคือ ไอ้ที่อยู่ชิดทางออกก็จะออกไปก่อน ไอ้ที่อยู่ห่างจากทางออกก็จะตามไปเป็นเหมือนเลี้ยงเข้าแถวต่อกันออกไปเงี้ยเรียกอย่างเงี้ยเรียกว่า positive displacement นะครับ เอ่อหรือว่าเขาอาจจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นการไหลแบบ plug flow ไหลแบบ plug flow ก็คือเหมือนดันออกไปทิศทางเดียวเลยแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นระบบปรับอากาศแบบนี้นะพูดนอกเรื่องนะให้ให้รู้จักว่า displacement เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะอย่างสมมุติถ้าเป็นห้อง ห้องปรับอากาศแบบ ห้องเซิร์ฟเวอร์อะนะมันก็จะเป็นห้องยกพื้นนะครับ แล้วก็ไอ้ข้างบนนี้ก็จะเป็นตู้เซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราให้ให้ให้ลมเย็นเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ก็คือเราก็จะให้แบบทะลุพื้นขึ้นไปนะครับ พอ มันรับความร้อนจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอากาศร้อนก็จะลอยขึ้นข้างบน มันก็จะลอยขึ้นเป็นแผงแบบนี้ครับ อ่าแล้วเราก็จะมีช่องลมดูด ออกไปนะครับ มีช่อง exhaust ดูดออกไปข้างบน อากาศที่อยู่ในห้องนี้ครับ มันจะมันจะขึ้นไปเป็นแผงเลยอะ เนาะไอการขึ้นแบบเป็นแผงขึ้นไปทิศทางเดียวกันแบบนี้เรียกว่าเป็นการไหลแบบ positive displacement นะครับ หรือว่าการไหลแบบ plug flow นะครับ อ่ะให้ให้เข้าใจว่ามันชื่อมันความหมายมันคืออะไรนะครับ ทีนี้การวัดการไหลแบบนี้ก็คือนี่ครับก็คือก็อาศัยวัดการเคลื่อนที่ของไดอะแฟรมหรือว่าการหมุนของเฟืองนั่นแล้วแต่ว่ามันเป็น เป็นเครื่องมือวัดแบบที่ใช้ไดอะแฟรมหรือว่าเครื่องมือวัดแบบที่ใช้ แบบที่ใช้ไอตัว ตัว เฟืองวัดนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปวัดของไหลเช่นพวกนี้น้ำมันกับแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ ผมไม่เคยใช้ เอ่อถัดไปจะเป็นแบบที่เป็น turbine single jet multi jet อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูตามหลักการก็คือมันก็เป็นการไหลแบบที่เป็นหมุนใบพัด นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นการหมุนแบบ ที่เราขยายรูปดูนี่นะ เราก็จะเห็นว่าเป็นการไหลแบบแนวแกนใช่ไหมไหลแบบ axial นะครับ แต่ถ้าเป็นมิเตอร์ตามบ้านมันจะอีกแกนหนึ่งเนาะมิเตอร์ตามบ้านมันจะแกนมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วใบพัดก็จะอยู่รอบๆ แล้วมันก็จะหมุนแบบหมุนหมุนข้างนะครับ ไม่ใช่หมุนแบบ แนวแกนเป็น axial แบบนี้ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ เคยเห็นแต่ turbine ที่เป็นแนว แนวเขาเรียกอะไรนะ radial flow อ่ะไม่ใช่ axial flow แบบนี้นะครับ นะอันนี้ไม่เคยเห็นนะไม่สามารถอธิบายได้ อืม แล้วก็มีมิเตอร์วัดก๊าซธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นแบบไดอะแฟรมนะคือแรงดันสูงต่ำก็มาดันไดอะแฟรมก็คือแผ่นอ่อนๆเนี่ยนะครับ มันก็สามารถโก่งตัวได้อะไรได้เนี่ย แล้วเราก็เอาไอ้การโก่งตัวตรงนี้ไป ผูกกับไอ้ตัวเครื่องมือวัดนะครับ ไปส่งสัญญาณเนาะแล้วก็จะได้อ่านได้ว่าความดันสูงต่ำนะครับ อันนี้เป็นแบบแผ่นไดอะแฟรมเนาะที่มันจะโก่งตัวตามแรงดันที่ไหลผ่านท่อนะครับจากอีกแบบนึงเป็น turbine คือมิเตอร์หมุนนะครับ อันนี้ก็นึกถึง นึกถึง พัดลมหรือนึกถึงไอ้มิเตอร์หน้าวัดน้ำหน้าบ้านแต่อันนี้มันเป็นวัดก๊าซนะครับ ทำไมต้องพูดถึงมิเตอร์วัดก๊าซธรรมชาติโดยเฉพาะ ก็ คุณนึกถึงโรงงานอะเวลาเรา สมมุติโรงงานเขาใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการเผาที่ boiler ที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าโรงงานมันก็จะมีท่อใช่ไหม แล้วก็ถึงเวลารถมาส่งก๊าซก็มาจอดใช่ไหมครับต่อท่อแล้วมันก็คุณก็จ่ายก๊าซเข้าไปในโรงงานเราเราก็ไปเก็บไว้ในถังเก็บอะไรเงี้ย ก็ เออมันก็ต้องบันทึกเอาไว้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเราซื้อก๊าซมา เป็นกี่ลูกบาศก์เมตรอะไรเงี้ยนะครับจะได้จ่ายเงินถูกนะครับ เอ่อถ้าเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับเขาก็อาจจะมีการเดินท่อก๊าซส่งจ่ายทั่วทั้งนิคมอย่างนี้นะครับ แล้วโรงงานโรงงานไหนต้องการก๊าซก็ เหมือนจ้ำเข้าโรงงานตัวเองผ่านจากท่อเมนใช่ไหมครับเข้าโรงงานตัวเองแล้วก็ติดมิเตอร์หน้าโรงงานไว้นะครับแล้วก็ มีการจดบันทึกเพื่อคิดเงินอะไรแบบนี้นะครับก็เลยต้องเหมือนกับเลยต้องพูดถึง มิเตอร์วัดก๊าซธรรมชาติแยกมาต่างหากนะครับ โอเคว่าไปนะเป็นแบบไดอะแฟรมเป็นแบบ turbine นะครับเหมาะกับย่านการวัดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ มาถึงเมื่อกี้เป็นส่วนใหญ่เป็นลมเป็นก๊าซ ถัดไปจะเป็นวัดของไหลที่เป็นของเหลวนะครับ อันนี้จะเป็น ultrasonic flow meter นะครับ เอ่อเห็นคำว่า sonic อะไรเงี้ยนะก็เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ โดยหลักการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเราติดตั้งอ่ะมันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่สองหัวนะครับ หัวหนึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณเสียงหัวหนึ่งเป็นตัวรับสัญญาณเสียงนะครับ ตอนที่เราส่งสัญญาณเสียงลงไปเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความถี่มันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม แต่พอมันไปกระทบกับ ของไหลซึ่งข้างในนั้นมันก็จะมีอนุภาคนู้นนี้นั้นอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อแล้วก็ไหลมาที่ความเร็ว ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้คลื่นเสียงของเราอ่ะมันความถี่มันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วตัว receiver ก็จะเป็นตัวรับ แล้วก็ประเมินว่าเฮ้ยความถี่ ของคลื่นที่มันเปลี่ยนไป เท่านี้เนี่ยเทียบเท่า ความเร็วเท่าไหร่นะครับหลักการก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ ข้อมูลที่เราจะต้องป้อนนะครับเวลาเราวัดไอ้พวกนี้นะเนี่ยข้อมูลที่เราต้องป้อนเข้ามาในเครื่องมือโอ้นี่อย่างแบบกระทัดรัดนะเนี่ยเป็น handheld แบบ อยู่ในมือได้เนาะ ก็มีเซ็นเซอร์สองตัวแบบนี้นะครับ เอ่อของผมนี่เป็นแบบที่เคยใช้สมัยก่อนนี่เป็นกล่องใหญ่ๆเลย เอ่อ ข้อมูลที่เราจะต้องป้อนในนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องเนี่ยครับ ของไหลในนี้ไอ้ของเหลวในนี้เป็นอะไรนะครับเป็นน้ำเป็น น้ำเชื่อมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ ต้องป้อนชนิดของท่อนะครับต้องป้อนขนาดท่อนะครับ outer diameter inner diameter เป็นเท่าไหร่นะครับ ท่อวัสดุเป็นอะไรจะได้ประเมินความหยาบของผิวได้ด้วยนะครับ ถ้าในนี้เป็นพวกน้ำเกลือน้ำเชื่อมก็ต้องใส่เรื่องความเข้มข้นเข้าไปด้วยจะได้ประเมิน ถูกว่ามันหนืดไม่หนืดยังไงนะครับหนืดมากหนืดน้อยอะไรเงี้ยนะครับมีอนุภาคแขวนลอยอยู่ในนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ ถึงจะวัดได้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งการวัดนะครับ จะต้องเป็นแนว ตั้ง และเป็นของเป็นการไหลขาขึ้นเท่านั้นนะครับ เหตุผลคือมันน้ำจะต้องไหลเต็มท่อนะครับมันถึงจะวัดได้แม่นยำ นะครับถ้าเราไปวัดแนวลงนะบางทีอาจจะมีช่องว่างในท่ออยู่ซึ่งมันก็ ไม่แม่นหรือว่าวัดแนวนอนนะครับ วัดแนวนอนเนี่ยโอเคน้ำขังอยู่ ข้างล่างแต่ด้านบนนี่ อาจจะมีฟองมีแบบมีลมมีอากาศอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่เต็มท่อก็วัดไม่แม่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำได้ก็ต้องวัดช่วงขาขึ้นนะครับเพื่อที่ จะได้การันตีว่าน้ำไหลเต็มท่อหรือว่าถ้าจะวัดแนวนอนก็ยังต้องอย่างแบบที่เห็นเนี่ยครับ อ้าวนี่ไงหน้าห้าหลังสิบอันนี้เป็นหน้าสิบหลังห้านะครับ ก็คือต้องเป็นแนวที่อยู่ด้านอยู่ต่ำแล้วก็มั่นใจว่าน้ำท่วมเต็มท่อแน่ๆแล้วนะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวัง แล้วก็ เอ่อ ตรงหัวมันอะตรงหัวมันอะสังเกตว่าหัวมันก็จะเป็นหัวแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ผิวท่อเราอะมันเป็นเส้นโค้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆการวัดด้วย ultrasonic flow meter เนี่ย ตัวมันมันจะเหมาะกับท่อขนาดใหญ่อ๋อเนี่ยคือถ้าวัดแนวนอนต้องมั่นใจว่าน้ำไหลเต็มท่อแบบนี้นะครับวัดด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแต่ว่าควรเลี่ยงอ่ะควรจะไปวัดแนวดิ่งแต่ว่าอันนี้มาพูดในแง่ของพื้นผิว ตัวหนึ่งเป็นพื้นผิวตรงๆแบบนี้ตัวหนึ่งเป็นพื้นผิวโค้งเพราะฉะนั้นมันจะแนบไม่สนิทนะครับ แนบไม่สนิทเนี่ยก็ ถ้าเป็นท่อใหญ่โอเคใช่ไหมท่อใหญ่เส้นโค้งมันก็จะแบบ เออเนียนๆเนาะกับไอหัววัดแบนๆไปประกบกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นท่อแบบสามนิ้วสี่นิ้วเนี่ยหัวส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยแนบ มันก็จะต้องมีเจลพิเศษนะครับคอยทา เพื่อปิดเหมือนกับ เหมือนกับเวลาเราไปตรวจไอเนี่ย อัลตราซาวด์อ่ะใช่ไหมหมอหมอก็ต้องเอาเจล มาละเลงบนท้องเราก่อนอะไรอย่างนี้นะแล้วเราก็ค่อยเอาหัววัดไป แล้วก็ละเลงบนหัววัดเขาใช่ไหมแล้วก็ไปกดให้แน่นเลยนะมันจะได้ ส่งสัญญาณลงไปแล้วภาพมันไม่เพี้ยนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องมีเจลก็พอกเข้าไปนะครับมันก็จะมีเจลเนื้อละเอียดละเอียด ของมันนะครับ อย่างของผมนี่รุ่นแบบ ทรงประมาณสงครามโลกอะ่ะนึกถึงกล่องเขียวๆสีเหมือนรถถังนะครับแล้วก็เปิดมามีโอ้หัววัดอะไรเงี้ยผมก็ต้องเอาไปติดที่ท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ วัดนะแล้วก็ต้องทาเจล แล้วก็อย่างที่บอกอะคือทรงมันเหมือน อุปกรณ์สมัยสงครามโลกอะนะเพราะฉะนั้นเจลมันหมดไปแล้วนะครับ ก็ ช่างเขาก็ในโรงงานเขาก็จะใช้จาระบีเบอร์ละเอียดสุดนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจาระบีเบอร์ละเอียดไม่มีเนี่ยบอกว่าให้ไปร้านขายยาครับแล้วก็ไปซื้อ เค วาย เจลมาใช้แทนได้นะครับ ก็ ไม่รู้รู้จัก เค วาย เจลกันเปล่านะครับ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อ เค วาย เจลเพื่อเอามาใช้กับไอ้ Ultrasonic Flow Meter เนี่ยอันนี้ก็ร้านขายยาก็จะมองหน้าเราแปลกๆนะครับ เพราะว่าคนไปซื้อก็เป็นผู้ชาย สองสาม คนนะครับไปซื้อ เค วาย เจลกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เอ่อเนี่ยถ้าเป็นท่อใหญ่ใช่ไหมหน้ามันจะแนบสนิทดีใช่ไหมแต่เป็นท่อเล็กก็ต้องทาทาเจลหน่อยนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นแบบ ท่อใหญ่ต้องมี reflector ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นท่อย่อมๆหน่อยเนี่ยไม่ต้องมีก็เซลล์ก็อยู่ข้างนี้นะครับข้างเดียว อีกแบบหนึ่ง rotameter อันนี้เราทำแลบมาแล้วเราก็จะคุ้นเคยนะครับมันก็เป็นลูกลอยธรรมดานี่แหละเนาะ มีการไหลเข้ามาไหลอ่อนต้องไหลเข้าข้างล่างใช่ไหมเพื่อดันลูกลอยขึ้นนะทิศทางการติดตั้งก็เป็นทิศทางนี้ทิศทางเดียวนะครับ ลูกลอยลอยขึ้นมาก็อ่านตรงผิวบนใช่ไหมครับว่า ตรงสเกลเท่าไหร่นี่ก็ว่าไปนะครับ อ่ะอันนี้คือ กลุ่มเครื่องวัดอัตราการไหลนะครับ